สวัสดีค่ะ พบกับครูมี่นะคะ วันที่ ห้า แล้วนะคะ กับแคมเปญ ยี่สิบเอ็ด วัน basic โยคะฟรีนะคะ โยคะฟรีใจดีแบ่งปัน ถ้าใครอยากฝึกโยคะแบบ basic ตั้งแต่พื้นฐานเลย ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง กดติดตามครูมี่ไว้นะคะ ในช่อง TikTok ครูมี่ครูโยคะรีวิวทุกอย่าง แล้วก็ในบ้านฟ้าจะเป็น Sasi Yogakorat นะคะ วันนี้วันที่ห้าครูมี่จะพาเพื่อนๆไหว้ Sun A กันนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่หัว mat ได้เลย ยืนที่หัว mat นะคะ ปลายเท้านะคะจะชิดติดกัน หรือว่าถ้าใครยังชิดไม่ได้แยกออกจากกันเล็กน้อยได้นะคะแยกออกจากกันเล็กน้อยได้เนาะม้วนก้นกบเข้ามานะคะม้วนก้นกบเก็บพุงนะคะหงายฝ่ามือออกในท่าทาดาสนะนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาค่ะ หายใจออกพับตัวลงไป forward fold หายใจเข้ายืดอกขึ้น flat back หายใจออกถอยขวาถอยซ้ายไปเป็น plank นะคะ เสร็จแล้วก็ยุบศอกบีบศอกข้างลำตัวเป็น chaturanga ลากปลายเท้าสไลด์อกขึ้นมานะคะ เป็น upward facing dog หายใจออกยกสะโพกขึ้นสูงเป็น down dog เราค้างท่าตรงนี้ห้าลมหายใจตามองลอดหว่างขาไปนะ ดึงสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆ ใครตึงงอเข่าแบบนี้ได้นะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ย่อเข่าเขย่งเท้าก้าวขวาก้าวซ้ายนะคะ ยืดอกขึ้น flat back หายใจออกพับตัวลง forward fold หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมา หายใจออกวางมือไว้ข้างลำตัว เดี๋ยวครูมี่จะพาไป option ที่ใช้เข่าอกคางแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าทาดาสนะหรือ mountain pose นะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจพับตัวลง หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกถอยขวาถอยซ้าย ยุบอ่ะโทษทีไม่ใช่ยุบศอก วางเข่า อกค้างบีบศอกข้างลำตัวเหมือนเดิม สไลด์อกขึ้นมาเป็นโคบานะคะให้ option นะ ยกสะโพกขึ้นเป็น down dog ค่ะ ค้างท่าห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม หนึ่ง หายใจเข้าย่อเข่าเขย่งเท้าก้าวขวาก้าวซ้ายมาค่ะ ยืดอกขึ้น flat back หายใจออกพักตัวลง forward fold หายใจเข้าวางแขนขึ้นมา หายใจออกวางมือไว้ข้างลำตัว วันที่ห้าแล้วนะคะ เพื่อนๆได้ชุดฝึก Sun A ไปแล้ว อ่าครูมี่อยากให้ลองฝึก Sun A ที่บ้านนะคะ ฝึกวนไปวนมาค้างสามลมหรือห้าลมก็ได้ ลองดูนะคะ อาจจะเป็นสามรอบหรือห้ารอบลองดูก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันที่หกครูมี่จะเติม flow หรือว่า stretching อะไรลงไปให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันในวันที่หกค่ะ Day สิบ โยคะฟรี โยคะฟรีใจดีแบ่งปัน by ครูมี่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ